ช้อปปิ้ง dann glücklich mein Mann นะ
So ist es.
ได้ออกไปซื้อของสนด้วย zu Hause jetzt ein Shop Shopping einkaufen dann
สนุก
สนุกสนุก สนุกมาก โอ้ย เพื่อนเต็มรถเลย เพื่อน ดูได้ของมาเยอะอีกละ หมดไปเจ็ดพันกว่าบาทวันนี้ รวมทุกไม่ได้รวมรวมค่าทะเบียนรถด้วยนะทะเบียนรถเอ้ยอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะภาษีเอ้ยประกัน ไปดูทุเรียนเพื่อน กิโลละสามร้อยบาท น่ากินชิมมาแล้วหวาน มาทำกับข้าวพี่หมื่นก่อน เดี๋ยวทำกับข้าวให้พี่หมื่นกินก่อน บ่ายโมงกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บพวกนี้ ได้ขาหมูมาได้ไก่มาได้แยก เดี๋ยวทำกับข้าวพี่หมื่นก่อน ซาบะ เดี๋ยวจะทอดซาบะนี่แหละให้กิน ถึงไหนไหนก็มากินข้าวบ้านพี่หมื่นเอ้ย ได้อันนี้มาของเก่าเสีย ที่ทำขนมเค้ก พันสามร้อยเก้าสิบบาทหรือเท่าไหร่นี่แหละ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพื่อนๆยายรีบ ยายหิวข้าวเดี๋ยวจะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม ทำกับข้าวพี่หมื่นกินเสร็จแล้ว เหนื่อย ขี้แตก กินชากินหมดนี่ยายก็ไม่ซื้อกินแล้วกินยากยายกินไม่ค่อยเป็นแล้วยายถ่ายให้ดูด้วยไอ้ชานะของแพรวๆยายกินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชอบกลิ่นมันนะนะ แต่ถ่ายอยู่แต่ว่า ไม่ค่อยชอบฟื้นกินมากเลย